ที่ผ่านมาเนี่ย การพูดจาปราศัยของการต่อสู้เนี่ย มันไม่ได้พูดถึงเรื่องยุบสภา พูดเรื่องอำมาตย์
อำมาตย์ไพร่ชนชั้น
ไพร่ ไพร่ชนชั้นซึ่ง ผมก็ถามว่าแล้วยุบสภาแล้วเกี่ยวอะไรกับอำมาตย์ แล้วสรุปแล้วเนี่ยถ้ายุบสภาไปแล้วแล้วก็ยังมีการอ้างอีกว่าถึงยุบสภามีการเลือกตั้งแล้วอำมาตย์ยังแทรกแซงอยู่
อืม
จะจบไหมครับ
แสดงว่านายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าถ้ายุบสภาตอนนี้ถึงแม้ว่ายุบวันนี้ก็ตามเนี่ยมันไม่จบ
ผมคิดว่ามันยังไม่จบด้วยหลายเหตุผลนะครับ
ครับ
เหตุผลแรกเลยก็คือปัญหาเรื่องกติกา
ครับ
อย่าลืมว่า ทางกลุ่มผู้ชุมนุมบอกรัฐบาลเนี่ยมาโดยไม่ถูกต้อง ความจริงรัฐบาลเนี่ยก็มาจากสภาที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเพียงแต่การเลือกตั้งเนี่ยครั้งแรกพรรคพลังประชาชน ได้จัดตั้งรัฐบาล ได้สสมามากที่สุด
ครับ
แต่ปรากฏว่าตามกติกาเนี่ยเมื่อพรรคพลังประชาชนมีคณะกรรมการมีกรรมการบริหารพรรคเนี่ย ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซึ่งกฎหมายบอกว่าต้องยุบพรรค แล้วก็เป็นกติกาซึ่งพรรคพลังประชาชนทราบตั้งแต่วันที่ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
คะแนนเสียงในสภาก็เปลี่ยน เมื่อคะแนนเสียงในสภาเปลี่ยนสสเสียงข้างมากเขาก็มีสิทธิ์ในการเลือกนายกคนใหม่เข้ามา
ครับ
บังเอิญก็มีการสลับขั้ว คำถามของผมก็คือว่า กติกาที่ถ้ามีการยุบสภาวันนี้
ครับ
กับกติกาที่ใช้ปีห้าสิบเหมือนเดิม แล้วก็มีการเรียกร้องไปในตัวหลายครั้งด้วยว่าไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ
อืม
ผมก็ถามว่าแล้วถ้ายุบสภาไปแล้วภายหลังมาบอกกันอีกว่าไม่รับกติกาปีห้าสิบ
แล้วจะทำยังไง
เรื่องก็ไม่จบใช่ไหมครับขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นนะครับว่าแม้แต่สสพรรคเพื่อไทยบางท่าน
ครับ
ก็บอกอย่ายุบสภา คุณเสนาะเทียนทองก็บอกว่าอย่ายุบสภา
รัฐบาลแห่งชาติด้วย
อย่างนี้เป็นต้นไม่นับว่าคนอีกจำนวนมากที่ไม่ใช่พรรคฝ่ายค้าน
ครับ
ที่ไม่ใช่คนเสื้อแดงที่เขาบอกว่าอย่ายุบ ผมก็มีหน้าที่ในการที่จะดูว่าที่สุดแล้วประโยชน์ของประเทศอยู่ตรงไหนผมจึงเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธการยุบสภา แต่ต้องเป็นการยุบสภาที่ทำให้เรามั่นใจว่าเดินหน้าได้แก้ปัญหาได้จริงนะครับนอกจากเรื่องกติกานั่นที่หนึ่งนะครับสอง
ครับ
การเลือกตั้งจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไหม ถ้าลักษณะการเคลื่อนไหวยังมีการข่มขู่คุกคามอยู่ไกลๆนะครับบนเวทีเนี่ยก็จะได้ยินอยู่เป็นระยะระยะว่า
ครับ
จะมีการ จับตัวก็มีนะฮะบางทีก็พูดรุนแรงถึงบอกจะเอาเลือด ของของของผมหรือของ ฝ่ายรัฐบาลอย่างเงี้ย
ครับ
การเลือกตั้งที่รุนแรงไม่เคยเป็นคุณกับประชาธิปไตยของประเทศไหน
อืม
นะครับอันนี้คือคือปัญหาใหญ่ที่เราต้องถกกัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็ย้ำกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับว่าบางครั้งเนี่ยก็มีการนำที่พูดถึงว่า ยุบสภาเนี่ย หลักกิโลแรก
อืม
อยากจะทำคิดการใหญ่ไปกว่านั้นนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมถึงบอกว่าต้องมาคุย
ครับ
ถ้าเราสามารถตกลงกันได้ว่ายุบสภาเนี่ยแล้วก็นำไปสู่ความสงบ มีความยอมรับในกติกาปราศจากความรุนแรง มีกรอบวิธีการในการร่วมกันเดินไปเพื่อพิสูจน์ว่าจะไปอย่างนั้นกันจริง
อืม
แล้วจะเป็นประโยชน์มาสิครับเมื่อวานนี้เนี่ย หลังจากกรรมการสิทธิ์ซึ่งเขาเอาข้อเสนอของนปชเนี่ย มามาคุยกับผมเนี่ยแต่พอกลับไปพอกลางคืนคุณทักษิณก็
ครับ
ไปชี้หน้าว่ากรรมการสิทธิ์เขา
ไม่เป็นกลาง
ว่าไม่เป็นกลางเสียแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
ตอนนี้ถือว่าคุณทักษิณปิดปิดการเจรจาหรือยัง
คือ ความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าที่คุยกันไว้กับกรรมกรรมการสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวานก็คือว่าเราไม่ได้ยึดติดรูปแบบตัวบุคคล
ครับ อืม
นะฮะถ้าเกิดทางนู้นไม่สบายใจจะเป็นกรรมการสิทธิ์คนอื่นก็ได้
อืม
คนอื่นก็ได้สำคัญกว่าคือวิธีการในการที่จะมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับซึ่งเบื้องต้นก็ผมก็ถือว่ากรอบที่ บางครั้งเนี่ยก็มีการนำที่พูดถึงว่า ยุบสภาเนี่ย หลักกิโลแรก
อืม
อยากจะทำคิดการใหญ่ไปกว่านั้นนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมถึงบอกว่าต้องมาคุย
ครับ
ถ้าเราสามารถตกลงกันได้ว่ายุบสภาเนี่ยแล้วก็นำไปสู่ความสงบ มีความยอมรับในกติกาปราศจากความรุนแรง มีกรอบวิธีการในการร่วมกันเดินไปเพื่อพิสูจน์ว่าจะไปอย่างนั้นกันจริง
อืม
แล้วจะเป็นประโยชน์มาสิครับเมื่อวานนี้เนี่ย หลังจากกรรมการสิทธิ์ซึ่งเขาเอาข้อเสนอของนปชเนี่ย มามาคุยกับผมเนี่ยแต่พอกลับไปพอกลางคืนคุณทักษิณก็
ครับ
ไปชี้หน้าว่ากรรมการสิทธิ์เขา
ไม่เป็นกลาง
ว่าไม่เป็นกลางเสียแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า
ตอนนี้ถือว่าคุณทักษิณปิดปิดการเจรจาหรือยัง
คือ ความโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าที่คุยกันไว้กับกรรมกรรมการสิทธิ์ตั้งแต่เมื่อวานก็คือว่าเราไม่ได้ยึดติดรูปแบบตัวบุคคล
ครับ อืม
นะฮะถ้าเกิดทางนู้นไม่สบายใจจะเป็นกรรมการสิทธิ์คนอื่นก็ได้
อืม
คนอื่นก็ได้สำคัญกว่าคือวิธีการในการที่จะมาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับซึ่งเบื้องต้นก็ผมก็ถือว่ากรอบที่คุยคุยกันไว้เรื่องการชุมนุมโดยสงบก็เป็นกรอบที่ดี
ทางนู้นก็เปิดทางกว้างๆไว้ว่ายุบสภา เอาคนทุกสีมาลงสัตยาบัน เลือกตั้งผลเลือกตั้งเป็นอย่างไรทุกอย่างต้องยุติยอมรับในผลการเลือกตั้งแค่นี้พอไหมฮะ
ประเด็นประเด็นเนี่ยมันคงไปพูดเพียงเท่านั้นไม่ได้
ครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ายุบสภานะครับเสร็จแล้วเนี่ย ถ้ามันมีการเคลื่อนไหวในลักษณะที่รุนแรง
อืม
มันก็มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายแล้ว
อืม
นะครับอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองเนี่ยคำที่บอกว่ายอมรับผลการเลือกตั้ง สมมุติมีผลการเลือกตั้งแล้วเกิดมีการยุบพรรคอีก ยอมรับไหมครับ คราวที่แล้วเนี่ย ก็ก็เป็นอย่างนี้เลือกตั้งเสร็จฝ่ายหนึ่งเป็นรัฐบาลจึงเป็นสองรัฐบาลด้วยซ้ำไม่ใช่รัฐบาลเดียว
ครับ
แต่พอมีการตัดสินตามกติกาว่า ถูกยุบพรรคจำนวนสสเปลี่ยน
อืม
มีการเปลี่ยนขั้วซึ่งก็เกิดขึ้นในหลายประเทศในระบอบประชาธิปไตยบอกไม่ยอมรับ
อืมจำเป็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนไหมฮะ
ก็มันจริงๆเดิมมันเป็นข้อเรียกร้องของฝ่ายเสื้อแดงนะครับ
ครับ
แต่ว่าขณะนี้หลายพรรคการเมืองเขาก็อยากแก้เราก็ทราบข่าวอยู่
อืม
ก็ต้องมาคุยกันและผมก็ถึงบอกไงครับว่าจริงๆเนี่ยการที่จะบอกว่าจะยุบไม่ยุบสภาเนี่ยแม้ว่าจะมาตั้งโต๊ะคุยกัน ผมและนปชไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดความเห็นของคนอื่นในสังคม ซึ่งมีจำนวนมากกว่าคนที่เป็นรัฐบาลและคนที่เป็นเสื้อแดง
ครับ
เราต้องมาคุยกันบนผลประโยชน์ของประเทศชาติของคนส่วนรวมของคนทุกคน ถ้าอย่างนี้ผมบอกว่าผมก็ยินดีคุยผมไม่เคยมีปัญหาในเรื่องการพูดคุย